เล่นน้อยกําลังเป็นไลลายเมื่อนี้สาวลาวมีเวลาสาวลาวก็เลยลงมาเก็บเอาไปล้างเซฟฟิเซอร์ไว้เอาไว้อันใส่ตำของห้องตำขดปุ้นเอาไว้กินยามหนาวเนาะตุ่แม่หากก็เก็บสองมือนี้สองมือแล้วนี่นะนี่สุกอีกละ่ะถ้าเขาเก็บมันมันจะสุกหลายมันจะสุกหลายแล้วมันจะล่นเนาะเมื่อนี้สาวลาวก็มาเก็บ สบายดีสบายดีมื่อนี่สาวลาวก็อยูส่สวนคือเก้าเนาะสาวลาวลงมาเก็บมกเล่นน้อยจะมาเก็บเพิ่นนานไว้เอาไปใส่อะนะฟรีเซอร์ล้างใส่ฟรีเซอร์เอาไว้กินยามาย้ำนาวเนาะเอาไว้ใส่ตำหมหุ้งตำกระปุ้นนะกำลังเป็นไล่ลายอยูส่สวนคือเก้าพี่น้องมาเล่นเหมือนสุกเนาะตุ่มแม่ฉันหาก็ลงมาเก็บส่องมือแล้วนี่ได้นี่สุกอีกละ มันจะบุ้นวยง่ายปันไดเนาะมันเป็นมักแซนบ้านเฮานะ่ะทุกคนยูนี่เขาก็เก็บไว้เก็บไว้ละล้างล้างให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำแล้วห่ากระนำเอาใส่ฟีเซอร์ไว้เนาะใส่หงสิบล็อกน้อยใส่ฟีเซอร์ไว้เอาไว้กิ่นยามาแยมหนาว สาวลาผู้อนาผู้ขี่โหดผูกหลายต้นโหดมันที่ลายแล้วมานามันบุกเกอร์ลายเนาะมันบอนนั้นมันบูดกกระดกอยู่แต่มันบูดกคือสุป,ปนีนเนาะกำลังเป็นลายบึงมักบวบหน่วยนี่สองมือแล้วนี่ยังบย่ญ่ป่านนี้มือนี้บักใหญ่เลยคนะมักบวบ ฝนตกล่านานๆแดดออกเนาะแล้วมันงามมักลินมักลินก็ไล่ไลยสาวลาวจะเลือกกิบเอาหน่วยแดงมาเนาะหน่วยสุกยืไนฉันก็นมีมักกระเอาไปกินกับเอาไปใส่ตำหมูุ้งเนาะแซบหน้ามันจะลายเนาะมันจะรสซติส้มแซบ กพออน้นนสงสาวลาวตักแดดหลายลงทะเลไหลายเนาะ,ะลงทะเลลงสวนหลายหน้าหน้าสาวลาวนี่เข้าฟ้าวัดดำเมื่องนนซื้ออย่างมหากระบว๊ะหน้าใสยานาใสยานาพิกันพิมกันแดดกระบวกระบูยู่เนาะหน้าสาวลำ ออหน้าเสาลาวปีนี้นะเสียล่ายรหน้าดันเลงทะเลลงทะเลไร่กับลงสวนลายปีนี้หน้าเสียล่ายรหน้าเสาลาวแล้วมันเข้าฟ้าเมอือเสาลวาวมักติดคนและมักลูกพัพกเพชรส,สวนมงทะเลเนาะมาอูนเนี่ยนั่น ยามซัมเมอร์มันก็มีแต 3, ่สามเดือนสี่เดือนหนึ่งอย่งนอก็หมืดเดือนนี้ก็หมดเดือนนี้เมืดเดือนหน้าครับยามพ้อนก็หมดแล้วมันก็จะเข้ายามหนาวเนาะคืนยักง่ายไปยุคเขตนทอน ¿No? ส้มใช่ส้มส้มหนัวส้มส้มๆนัวล้านเนาะเด้งเฮ ตกมอยู่บ้านเอือยหักบ้านพี่น้องนะเป็นล้ายหลายเพราะว่านั้นดินขาเจ้าแบบมันงามค่ะนะดินบ้านสาวลาวบบงามปนันไดเนาะนี่ thank mm -hmm. you เราเก็บไปสานีเนาะสาวเราจะเป็นล่างล่างแล้วให้มันะเะดิดน้ำแล้วสาวเราก็จะใส่หุ่งใส่ยางจิบล็อกไว้เอาไปกินยาม,มัานน้ำน้ำหนาวเนาะไม่ได้ต่ำกับพุ้นต่ำหมูงก,กินน้ำหนาวมาเด้อคะผู้ใดอยากได้มักเล่นเอาไปกินมาแบ่งน้ำสาวลาวเนาะสาวเราจะเก็บเบื้องนี้ซื่อแล้วสาวเราจะไปการเมื่อนี้ มือหน้าสาวเราจะไปเก็บเรืองนั้นอีกสาวเราพวกสามบ่อนสี่บ่อนเนาะเจดเระฟ้าแก่าากกหัวโอเคคลิปนี้สาวเราจะจบเพียงเท่านี้เนะาะฝากเพื่อนทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องสาวเราเด้อเพื่อให้สาวเรามีกำลังใจที่คลิปต่อไปโอเคขอคันใหม่ในคลิปหน้าบาย ม่ั้วเหี่ยเขากิ๋มกนะเหี่ยวมากยางวเลยกิบมกันหน่วยน้ำบุรีกทบบุรีชอบป่เนาะเหียวหมดเลยตัวนี้ลูกเกดใยาวเต็มเปหมดเลยเนาะกินบกวันนี่ แวทำบุรี่ได้หักขันกระบอกให้อนานเอาไว้เห็ดแนวให้เขาจะาไว้เห็ดเ็ดแนวไว้เึ็ดเลยเนาะ